สวัสดีครับ เพื่อนๆ คนออนไลน์ทุกคน คนที่ทำงานเครือข่าย แล้วก็งานออนไลน์เนาะ วันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ โดยระบบทำเงินของ D Project ว่าไปถึงไหนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเข้าระบบกันเลยนะครับตอนนี้กำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ แผน B กำลังจะเรียบร้อยนะ แล้วก็ยังคงค้างแผน A อยู่นิดหน่อยนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายโบนัส เดี๋ยวเราเข้าระบบกันเลย ในส่วนของระบบนะครับ เดี๋ยวนะ อ่า เราจะมาดูตรงตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้มาเข้าระบบกัน นี่นะครับ จะไล่ไปทีละเมนูนะฮะ เอาเอาเมนูแรกก่อน เมนูแรกนะครับ นี่เป็นเมนูตารางนะฮะ สี่แถวแรกนี้ก็จะเป็นเมนูของแผน A นะ แผน A นะครับอันแรกก็จะเป็นเมนู พี อาร์ ประชาสัมพันธ์นะครับ อันที่สองเป็นเมนู Caring Bonus หรือการดูแลครอบครัว เมนูที่สามก็เป็น Return Bonus เมนูที่สี่ก็เป็น Auto Run Bonus ค่า พี อาร์ นี่ก็คือค่าประชาสัมพันธ์นะ ค่าแนะนำนั่นแหละพูดง่ายๆ เอาแนะนำมากี่คนก็ได้เท่านั้นแหละครับนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Caring Bonus นี่ก็คือค่าดูแลทีมงานนะครับ ค่าดูแลทีมงานนะฮะ ค่าบริหารนั่นแหละว่าง่ายๆ ส่วน Return Bonus นี่ก็คือได้มาจากการที่คนที่เราแนะนำมาไปแนะนำต่อเราก็ได้ตรงนี้นะครับ ส่วนอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวก็ไปหาดูในคลิปวิดีโอแผนรายได้ก็แล้วกันเนาะของ D Project นะครับส่วนอันนี้ข้อสี่นะครับ ข้อสี่เป็น Auto Run Bonus คือเป็นได้มาจากระบบทำให้นะ ระบบเอามาต่อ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 ให้เรานี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในอีกเมนูหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้กันครับ เมนูนี้นะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ระบบได้เก็บไว้ให้เรานะ เมื่อเรามีรายได้นะครับ ระบบก็จะเก็บไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่ออะไร สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนำเอาไปเกิดให้เป็นอวตาร อวตารหรือรหัสอีกรหัสหนึ่งของเราเนี่ยแหละครับ รหัสแรกของเราก็เป็นรหัสหลัก ส่วนนี้เป็นรหัสอวตารก็มีคุณสมบัติเหมือนกันทุกอย่างกับรหัสหลักนะครับ ส่วนตัวนี้ Upstar ก็ระบบ จะเก็บไว้เอาไปขึ้นแผน B นะครับ ขึ้นแผน B เดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีแผน B นะครับ ส่วนอันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะนำไปซื้อเหรียญของไทย DeFi นะครับ อันนี้ในส่วนนี้ก็คือจำนวนรหัสที่เราได้แนะนำเข้ามาหรือ พี อาร์ เข้ามานะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือแผน B แผน B เมื่อระบบเก็บสะสมในส่วนของตัวนี้ ครบตามที่ระบบได้กำหนดไว้แล้ว ก็จะมีบอกไว้ใน อีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็จะนำขึ้นมาเข้าสู่แผน B ในตำแหน่ง ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง แล้วก็จะมีระบบเก็บ เก็บโบนัสของคุณ ไว้เพื่อที่จะสะสมขึ้นไปตำแหน่ง ดี สอง ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรในส่วนตรงนี้ ส่วนอันนี้คือ คนที่เราแนะนำมาคือจากส่วนนี้นะครับ คนที่เราแนะนำมาเนี่ยตามเราขึ้นมานะครับ เราก็จะได้ โบนัส พี อาร์ ตรงนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูแต่ละเมนูกัน ตรงนี้ เรามาดูที่แผน A A นี่ก็คือค่า พี อาร์ นะครับ ค่า พี อาร์ ค่า พี อาร์ นะฮะ อย่างที่บอกไว้คือผม พี อาร์ มาได้ ห้า รหัสนะครับ ก็จะมี รายได้ขึ้นมานะครับ ค่า Caring หรือดูแลสายงาน เห็นไหม เมื่อกี้ ผมแนะนำมา ห้า รหัส มันจะมีรหัสที่ หก โผล่ขึ้นมา ก็คือมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่ไปแนะนำต่อนะครับ ก็จะมีรายได้มา รายได้ดูดูตรงนี้นะครับ เนี่ยรายได้สุทธิดูตรงนี้ มาดู Return Bonus Return Bonus ก็คือเนี่ยครับ คนที่ ลูกผมไปแนะนำมาก็ผมก็จะได้ในส่วนของตรงนี้นะครับ รายได้จะอยู่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า ส่วนของข้อหนึ่งข้อสองข้อสามหมดละ ทีนี้เราจะมาดู Auto Run Auto Run นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผน A นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของแผน A ผมจะกดให้ดูตัวเดียว คือตัวนี้ นะ นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้นี่ผมแนะนำมาแค่ห้าคน แต่ในส่วนนี้คือระบบทำงานให้ นะนำมาต่อ นะ รายได้ก็จะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ระบบของเราก็ง่ายๆนะครับ ในแผน A ก็จะมีสี่ข้อนะฮะสี่ข้อ ระบบจะเก็บไว้ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อจะนำมาบริหารการจัดการในส่วนของตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปดูแผน B กันแผน B ตรงนี้ แผน B นะครับ เดี๋ยวเราจะกดเข้ามาดูเลย ในส่วนของเอ่อเอาส่วนของนี้ก็แล้วกันนะ แผน B นะครับคุณสมบัติ เมื่อเราสะสมครบนะฮะ แปดร้อยบาทหรือจะกี่เหรียญณเวลานั้นก็ตามนะฮะ แต่เมื่อรวมแล้วก็ได้ประมาณแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท เราก็จะกดขึ้นมา กดขึ้นมา อยู่ที่แผน B นะครับ แผน B ก็จะมีคนมาต่อให้อัตโนมัติแผนนี้เป็นแผนอัตโนมัตินะครับของ D-Project เนาะ ทีนี้มาดูรายได้นะครับรายได้ที่เกิดขึ้นครับ เอากดโบนัสรายได้ นะรายได้ก็จะเกิดขึ้นมา ตอนนี้ ตอนนี้ผมยัง คนที่แนะนำ ยังไม่ตามขึ้นมาก็เลยยังไม่มีรายได้ในอีกส่วนหนึ่ง เอาแค่นี้ไปก่อนก็แล้วกัน นะครับ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไร ระบบกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาแนะนำแล้วก็อัปเดต ให้คนเครือข่าย ได้รับทราบเพื่อสนใจอยากจะมาร่วมทีมด้วยนะครับหรือจะจะมาหารายได้เสริมตรงนี้อีกกระเป๋าหนึ่งเนาะ ระบบนี้จะแนะนำหรือไม่แนะนำก็ได้ครับ เป็นการ สนับสนุนแอปพลิเคชันก๊อกก๊อกก๊อกนะครับ ที่จะรองรับระบบ D-Project แอปพลิเคชันก๊อกก๊อกก๊อกนี่คืออะไรก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่คล้ายๆ Facebook ไลน์ เอ่อ Instagram TikTok อะไรพวกนี้แหละคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันจะมารองรับระบบ D-Project อีกทีหนึ่งระบบ D-Project นี้เป็นระบบหารายได้นะครับเป็นรายได้ ในช่องทางหนึ่ง นะครับ ส่วนคุณจะไปทำอะไรเกี่ยวกับแพลตฟอร์มตัวนั้นก็ เข้ามาเล่นได้อิสระฟรีครับไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นเนาะ ถ้าเราได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบ D-Project แล้วนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน